สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับ อีเวนต์ของ KIZUNA Clash ครับของ Server Global ครับก็ได้มาแล้วครับ ซึ่ง KIZUNA รอบนี้ครับเป็น KIZUNA ของคิดนะครับ KIZUNA คิด <laughs> ก็รอบนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเผื่อเลเวลหลังๆอาจจะยากขึ้นเนาะแต่เลเวลแรกๆเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับ ซึ่งกาชาของ KIZUNA รอบนี้นั้นก็มีตัวละครของคิดด้วย แล้วก็มีลูกแก้วของคิดครับ กาชาของกล่องที่หนึ่งก็จะมีพวกตั๋วสีทองเนาะแล้วก็คิดครับ ส่วนกล่องสองครับก็จะมีลูกแก้วของคิดด้วย ซึ่งแนะนำว่าต้องเปิดให้ได้ลูกแก้วนะครับ เน้นย้ำเลยว่าต้องเปิดให้ได้ลูกแก้วของคิดนะครับ ก่อนจะไปกล่องถัดไปเนาะ กล่องสามก็มีลูกแก้ว กล่องสี่ก็มีลูกแก้ว กล่องห้าก็มีลูกแก้วนะครับ กล่องหกก็มีลูกแก้ว กล่องสอง สาม สี่ ห้า หกนั้น ต้องเปิดให้ได้ลูกแก้วของคิดก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปกล่องถัดไปนะ เพราะถ้าหากคุณพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ไม่มีทางหวนกลับมานะ ซึ่งถ้าต้องการจะหาลูกแก้วใหม่โดยที่คุณพลาดไปแล้วนะ ก็ต้องรอKIZUNAอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ ถึงจะมีให้เก็บนะครับ ซึ่งมันจะเก็บยากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเก็บง่ายๆ อย่าพลาดนะครับ ส่วนการเล่นครับ การเล่นนั้นก็คือ คุณต้องลงด่านสีฟ้าครับ ลงด่านสีฟ้าเพื่อหาเหรียญสีม่วง และเอาเหรียญสีม่วงนั้นไปเป็นพลังงานครับ ในการลงด่านสีแดง พอลงด่านสีแดงผ่านปุ๊บ คุณก็จะได้แบงค์สีม่วง เอาแบงค์สีม่วงนั้นไปเปิดกาชาของKIZUNAนะครับ การเล่นก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ถ้าตัวละครไม่เยอะ ผมแนะนำว่าให้ลงแค่ สาม ดาวหรือ เจ็ด ดาวก็พอนะครับ แต่ถ้าหากคุณลงไหวก็แนะนำก็คือ สิบ ดาวนะครับ เพราะของรางวัลตัวสีม่วงนั้นมันก็จะได้เยอะต่ำแตกต่างกันไปนะครับ ยิ่งด่านง่าย ตัวสีม่วงก็ยิ่งได้น้อยเนาะ ด่านยากตัวสีม่วงก็ยิ่งได้เยอะนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ไหวจริงๆ ก็ลงแค่ สาม ดาวก็พอเนาะ ก็พอไหวนะครับ แค่ขยันหน่อยเนาะ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาลงให้ดูนะครับ ก็จะมาเริ่มจากบอสของสีเหลืองครับ ด่านบอสสีเหลืองครับ เงื่อนไขก็คือ ถ้าหากเป็นตัวละครสีแดง สีเหลือง สีม่วงครับ skill ไม้ตายจะไวขึ้น สิบห้า turn นะครับ ศัตรูกลุ่มที่สองนั้นจะมี buff ปิดไม้ตาย สี่ turn บอสใหญ่จะมีการเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับ เป็นลูกแก้วที่แพ้ทางสี และก็จะมี buff ใบกัปตัน แล้วก็จะมี buff ล็อกค่า chain นะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับ เราไปลุยกันเลยครับ บอสสีเหลืองครับ ทีมที่ผมใช้ลงครับก็คือทีมทีมนะครับก็เป็นทีมของแชงสีม่วงหกดาวครับนี่คือแชงสีม่วงร่างเก่านะครับไม่ใช่ร่างใหม่นะร่างเก่าครับหกดาวครับซึ่งถ้าหากคุณไม่มี คุณใช้พวกคาตาคุริ super type หนวดดำ super type มีฮอก super type ลอ super type แชง super type แทนก็ได้ครับ super type สีม่วงแทนได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็อาคาอินุครับอาคาอินุหกดาวครับสีม่วงครับ ซึ่งถ้าหากคุณไม่มีคุณหาตัวละครอะไรก็ได้ครับที่สามารถ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วได้นะครับมาแทนได้ครับ แล้วก็ชิราโฮชิ and มาเชอรี่หกดาวครับ ตัวตัวนี้อาทีมผมค่อนข้างจะสำคัญนะครับ แล้วก็บิ๊กมัมสองพลังครับ บิ๊กมัมสองพลังนั้นผมเอามาเพื่อ buff ล็อกค่า chain นะครับ แล้วก็ลูฟี่ and โบอาครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครฟรีของ KIZUNA นะครับตัวฟรีของ KIZUNA เอามาเพื่อใช้ buff โจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนะครับ ซึ่งอา support ของโบอา and ลูฟี่นั้นต้องเป็นตัวตัวนี้นะครับ นี่เลยตัวตัวนี้ครับ ใส่ support ตัวนี้เพื่อจะเอาไว้ล้าง buff ใบกัปตันครับ เอาไว้ล้าง buff ใบกัปตันสอง turn เนาะ ประมาณนี้ครับทีมครับ
誰にも止められなくなるぞ。
ก็พอเริ่มด่านเริ่มเกมมาครับตัวละครสีม่วงก็จะ skill ไม้ตายไวขึ้นสิบห้า turn ก็ศัตรูกลุ่มแรกก็ตีผ่านไปเลยครับ
呼んだママ。
ศัตรูกลุ่มที่สองครับ เจอกับมิงโก้ครับ ก็มาถึงก็จะปิดกั้น skill ไม้ตายสี่ turn นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ครับให้กดเปลี่ยนตัวของชิราโฮชิครับ เอาเปลี่ยนตัวบิ๊กมัมก่อนนะ แล้วก็ชิราโฮชิครับ ซึ่งการเปลี่ยนตัวทุกครั้งจะเป็นการล้าง buff ปิดกั้นไม้ตายหนึ่ง turn นะครับต่อการเปลี่ยนตัวหนึ่งครั้งนะ พอ turn สองครับ turn สองนั้นมิงโก้ก็จะ buff ทำให้แก้วสีสี ทุกสีครับกลายเป็นแก้วแพ้ทางสีนะครับ สีแดงสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองครับจะกลายเป็นแก้วที่แพ้ทางสีสาม turn นะครับ เปลี่ยนตัวบิ๊กมัมแล้วก็เปลี่ยนตัวของชิลาครับ แล้วก็ตีให้ตายครับ และก็บอสใหญ่ครับบอสใหญ่คิดครับ ก็มาถึงก็จะทำการ buff หกเหลี่ยมกันการเพิ่ม turn ลดเกราะติดพิษเก้าสิบเก้า turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นลูกแก้วแพ้ทางสีแล้วก็จะใบกับตันห้า turn ถ้าหากมีอาบิลองเต็ม max ก็จะเหลือแค่สอง turn นะครับ อาบิลองก็คืออันนี้ ไม่ใช่อันนี้สิ นี่ครับถ้าหากมีอาบิลองอันนี้ที่เวลสาม skill ใบกับตันจากห้า turn จะเหลือแค่สอง turn นะครับ แล้วก็ใช้ skill ไม่ตายของ ลูฟี่ and โบอาครับ พอใช้ไม่ตายครับ skill support ก็จะทำงานครับ จะออกมา support ครับล้าง buff ใบกับตันออกไป แล้วก็แชง
これ以上欲しても
buff โจมตีครับ
両軍被害は無益に拡大する一方だ。まだ暴れ足りねえやつがいるのなら来い、俺たちが相手をしてやる。
แล้วก็อาคาอินุครับ
本気で逃げられると思うちょるんか。
อ่ารู้สึกผมกดผิดฮะที่จริงต้องกดอาคาอินุก่อนนะครับ แชงซ้ำไปคือถ้าหากคุณกด skill ไม่ตายของอาคาอินุนั้นมันจะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดเป็นลูกแก้วสีแดงหรือสีม่วงซึ่งมันจะไม่ตรงสีเนาะ ก็แนะนำว่าให้กด skill ของอาคาอินุก่อนแล้วค่อยกด skill ของแชงนะครับ แล้วกดเปลี่ยนตัวของชิลา
私も
จะทำให้ลูกแก้วทั้งหมดนั้นเป็นลูกแก้วสีรุ้งนะครับและกดไม่ตายของชิลาครับ
行きます。どうですか、白星さん。
ありがとうございます。マンシェリーちゃん様。
แล้วก็ล้าง buff ล็อก chain ออกไปครับ
はいです。
ล็อก chain ออกไป และกดไม้ตายของบิ๊กมัมครับ จะ buff ล็อก chain
とうとう見つけた。
แล้ว buff พลังโจมตีพื้นฐานครับ
ウェディング
แล้วก็ตีเลยครับ
暗いな。
お願いなの
ประมาณนี้ครับ ทีมของบอสสีเหลืองครับ
地上に住んでみたいです。
แล้วก็บอสคิดสีม่วงครับ เงื่อนไขก็คือ ถ้าหากปตัวละครสายกระดาษจด สายธง สายดาบครับ skill ไม้ตายจะไวขึ้น สิบห้า turn แล้วก็รองบอสจะมีการช็อตแถวล่างนะครับ ส่วนบอสใหญ่นั้นก็จะมีการ buff เกราะสีฟ้า buff ลดค่า chain และก็ buff โซ่แถวกลางนะครับ และนี่คือทีมครับที่ผมใช้ในการผ่านด่านนะครับ ก็เป็นทีมของกัปตันโกดีโรเจอร์หกดาวครับ เอามาเพื่อไว้ buff โจมตีนะครับ แล้วก็ลอครับทัฟฟาก้าลอวาโนะหกดาวครับ เอามาไว้เพื่อ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วนะครับ แล้วก็อีวานครอปห้าดาวตัวละครกาชาครับ เอามาเพื่อไว้ล้าง buff โซ่ และก็ล้าง buff เกราะสีฟ้าครับ แล้วก็ชอปเปอร์คุงหกดาวครับ เอามาเพื่อไว้ล้าง buff ช็อตนะครับ แล้วก็ลูฟี่ and โบอาครับ ก็เอามาไว้ buff โจมตีสี่ทิศทางแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อนก็คือแชงคุมหกดาวครับ
あいつは大きくなるぜ。
ซึ่งทีมทีมนี้ตัวละครสามารถเปลี่ยนได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ กัปตันนั้นอ๋อกัปตันนั้นถ้ามีโรเจอร์ผมคิดว่าหลายคนแหละมีโรเจอร์เนาะก็ใส่โรเจอร์ไปเถอะ ซึ่งถ้าคุณไม่มีโรเจอร์ เอาเป็นโบอา super type สีเหลืองก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนลอ ลอก็หาตัวละครที่สามารถ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วมาแทนได้ อีวานครอปหาพวกตัวละครที่สามารถล้าง buff พวกอาโซ่และก็เกราะสีฟ้ามาแทนเนาะ ส่วนชอปเปอร์ก็หาตัวละครที่สามารถล้าง buff ช็อตมาแทนก็ได้ ส่วนอาลูฟี่ and โบอาก็มีหลายตัวแทน skill ของลูฟี่ and โบอาได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนแชงกลุ่มนั้นแชงกลุ่มผมเอามาเพื่อไว้ buff ล็อกค่า chain นะครับ ประมาณนี้ครับทีม ก็พอเรื่องหนังเรื่องเกมมาครับตัวละครสายกระดาษจด สายธงและก็สายดาบครับ skill ไม้ตายจะไวขึ้น สิบห้า turn ศัตรูกลุ่มแรกครับเราก็ตีผ่านไปก่อนเลยครับ
俺たちがやろう。
ศัตรูกลุ่มสองครับเจอกับโบอาครับ ก็จะมาถึงก็จะทำการล็อก ไอ้ช็อตครับช็อตแถวล่างสี่ turn นะครับก็ใช้ skill ของชอปเปอร์ในการล้าง buff ช็อตครับ
見せろよ。へへ、どうだ。
แล้วก็ตีเลยครับ
こにゃろ。
และก็บอสใหญ่ครับคิดสีม่วงครับ ก็มาถึงก็จะ buff หกเหลี่ยมการการเพิ่ม turn ลดเกราะแล้วก็ติดพิษเก้าสิบเก้า turn แล้วก็จะล็อกโซ่แถวกลางห้า turn ถ้าหากมีอาร์บีลองก็เหลือแค่สอง turn นะครับ อาร์บีลองอันนี้นะ อันนี้ครับถ้าหากมีอาร์บีลองอันนี้ที่เวลสามครับก็จะเหลือแค่สอง turn นอกจากห้า turn ครับแล้วก็จะมี buff เกราะสีฟ้าอีกสาม turn นะครับแล้วก็ buff ลดค่า chain สาม turn ก็ใช้ skill ของอีวานครอฟครับทำการล้าง buff ออกไป ล้าง buff โซ่แล้วก็ล้าง buff เกราะสีฟ้าครับ แล้วก็เอ่อ แชง ทำการ buff โจมตีไอ้ buff ล็อกค่า chain
友達を傷つけるやつは許さない。俺たちが相手をしてやる。
และก็รอครับ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้ว
インジェクションシャット。
และก็โรเจอร์ครับ buff โจมตีครับ
よし、一丁やるか。待て、君たちに怪我させるわけにいかぬ。
แล้วก็ลูฟี่ and โบอาครับ แล้วก็กด skill Super Tight ของโรเจอร์ด้วยก็ดีนะครับ คือ skill Super Tight นั้นจะทำให้การโจมตีแบบชนะทางสีแรงขึ้นนะครับ
君たちに怪我。
แล้วก็โจมตีเลยครับ
くぞー。
เรียบร้อยครับบอสคิดสีม่วงครับ แล้วก็บอสคิดสีแดงครับซึ่งบอสคิดสีแดงนั้นผมคิดว่ามันยากที่สุดแล้วครับยากกว่าสีเหลืองยากกว่าสีม่วงอีกนะเงื่อนไขก็คือถ้าหากเป็นตัวละครสายดาบสายลูกศรสายปืนครับเวลาขอ skill ไม่ตายจะไวขึ้นสิบห้า turn ศัตรูกลุ่มสองครับก็จะมีการปิดกั้นลูกแก้วแถวล่างแล้วก็จะมีการทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดทั้งหมดใส่เราครับ แล้วก็จะบอสใหญ่ก็จะมีการปิดลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วมืดมนและก็จะมีการเพิ่ม turn ของทีมเราทั้งหมดสอง turn ครับเพิ่ม turn ของ skill ไม่ตายนะสอง turn ครับแล้วก็จะมี buff เกราะ barrier ครับซึ่งเป็น buff เกรดครับคุณต้องกดเกรดนะครับเกราะถึงหายไปเนาะ ทีมผมก็จะมีประมาณนะครับเป็นทีมที่ใช้กัปตันก็คือ มาเจแลนคู่ครับ <laughs> หลายคนละอาจจะงงครับว่าทำไมผมถึงใช้มาเจแลนคู่มาเป็นกัปตันนี่คือตัวละครฟรีนะครับมาเจแลนคู่ครับเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะในด่านครับว่าทำไมถึงต้องใช้มาเจแลนคู่ไปเป็นกัปตัน ลูกเรือก็จะมีสตูซี่ครับสตูซี่เอาไว้ buff โจมตีครับตัวละครกาชา แล้วก็แชงกลุ่มครับ แชงกลุ่มหกดาวซึ่งแชงกลุ่มนั้นผมแนะนำว่าคุณควรจะอัพอาร์บีหลักอันแรกครับอันนี้ อาร์ บีหลักอันนี้ครับต้องให้ได้ประมาณเวลสามขึ้นไปครับแนะนำนะครับ อาร์ บีหลักอันนี้ควรจะเวลสามขึ้นไปเนาะเพราะมันจะกันการปิดกั้นลูกแก้วได้ครับ แล้วก็นามิจัง and อุโซบครับตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครฟรีเนาะเอามาเพื่อเปลี่ยนลูกแก้วครับ แล้วก็น้องต่ายครับน้องต่ายหกดาวครับ
私、これでも銃士隊だよ。
แล้วก็เพื่อนก็คือน้องต่ายหกดาวเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทีมทีมนี้ถ้าคุณอยากจะให้มี damage มากกว่าที่ผมทำได้นะ ผมแนะนำว่าหาเพื่อนเป็นชูก้า super type ครับ ถ้าหาเพื่อนชูก้าได้นั้น damage จะแรงขึ้นครับ ก็พอเริ่มด่านเริ่มเกมมาสายดาบสายลูกศรสายปืนเวลาของไม่ตายก็จะไวขึ้นสิบห้า turn
私に。
ศัตรูกลุ่มแรกครับก็ตีผ่านไปได้เลย ศัตรูกลุ่มสองครับเจอกับ S ครับ ก็มาถึงครับก็จะทำ damage ใส่เราครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะปิดกั้นลูกแก้วแถวล่างครับ สาม turn ครับ ปิดกั้นลูกแก้วแถวล่าง สาม turn ถ้าคุณมีอาบิหลักของไอ้เจ้าแชงกลุ่มครับที่เวลสามขึ้นไปก็จะสามารถล้าง buff ปิดกั้นลูกแก้วได้นะครับ ก็ตรงจุดนี้กดเปลี่ยนตัวแชงก่อน แล้วก็ตีเลยครับ โอ้กดพลาดอีกแล้ว <laughs> turn สองครับคุณจะเจอกับ buff มือแดงครับจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ อัดคลิปทีไรกดพลาดทุกทีเลย และก็บอสใหญ่ครับบอสใหญ่คิดสีแดงครับ มาถึงครับจะทำการเพิ่มเวลาของ skill ไม่ตายของเราทั้งหมดครับสอง turn นะครับ ซึ่งน้องต่ายครับดูตรงน้องต่ายครับถ้าหากน้องต่ายนั้นเป็นกัปตันครับเวลาของ skill ไม่ตายจะถูกเพิ่ม แต่ถ้าหากน้องต่ายเป็นลูกเรือครับเวลาของ skill ไม่ตายจะไม่ถูกเพิ่มครับผมจึงใช้น้องต่ายครับเป็นลูกเรือครับและก็กด skill ของน้องต่ายครับ ต้องเป็นลูกเรือเท่านั้นนะครับแต่พอกด skill ไม่ตายปุ๊บน้องต่ายจะขึ้นไปเป็นกัปตันแทนนะครับ นี่ครับผมถึงใช้มาเจแลนคู่มาเป็นกัปตันตอนแรกครับเพราะเอาไว้ล่อซื้อครับ มาเจแลนคู่นั้นเป็นกัปตันชั่วคราวครับกัปตันตัวจริงก็คือน้องต่ายครับพอกด skill ไม่ตายปุ๊บน้องต่ายก็จะขึ้นไปแทนที่เนาะ อ่าแล้วก็ใช้ skill ของสตูซี่ ทำการ buff โจมตีครับ แล้วก็มาเจแลนคู่ แล้วก็แชงกลุ่มครับ แล้วก็อุซบแอนนามิจัง แล้วก็น้องต่ายอีกตัวหนึ่ง เพื่อจะได้ให้สตูซี่ครับกด skill ไม่ตายอีกรอบหนึ่ง ซึ่งถ้าสตูซี่ครับ buff โจมตีแค่ครั้งแรกจะ buff แค่ หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ถ้าหาก buff ครั้งที่สองก็จะ buff ไปถึง สองจุดสองห้า เท่านะครับ เพราะฉะนั้นควรจะกด skill ไม่ตายให้ได้สองครั้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็บอสก็จะมี buff เกราะ barrier ครับ ซึ่งเป็น buff เกราะเกรนะครับ ซึ่งเกราะนี้นั้นคุณต้องกดเกรนะครับ ถึงจะตีเข้าเนาะ แต่น้องต่าย ถ้าหากน้องต่ายเป็นกัปตันครับ น้องต่ายสามารถทำให้ทุกตัวตีแบบทะลุเกราะได้ครับ เรียบร้อยครับ บอสของคิดสีแดงครับ ทีมก็มีประมาณนะครับ ก็เป็นทีมที่สามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะ ซึ่งทีมสีม่วงเนี่ย ถ้าหากคุณมีพวก super type สีม่วงเนี่ยจะแรงกว่านี้นะครับ ส่วนทีมสีเหลืองเนี่ยทีมสีเหลืองผมคิดว่า damage ก็แรงอยู่แล้วนะ ส่วนทีมสีฟ้านั้นถ้าหากคุณมีเพื่อนเป็นชูก้าหกดาว super type เนี่ย ก็จะแรงกว่านี้นะครับ แนะนำเนาะ ชูก้า super type ครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับเรื่องกับแต่คลิปนะ สวัสดีครับ